สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับ ทาง YouTube ส พาโชคครับ ทางเพจส พาโชคคนเดิมครับพี่น้องครับมื้อนี้พศก็เดินทางมาที่วัดป่าดงนาเพลินครับมาแสดงความดีใจกับพระอาจารย์เพิ่นเนาะครับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์เพิ่นกะ เข้าเต็มๆครับเมื่อวานนี้ครับ7007นะครับ มื้อนี้ วันที่2พศก็เดินทางมาขอแนวทางแล้วมากราบนมัสการท่านแล้วก็มาแสดงความดีใจกับท่านเนาะครับ เป็นยังไงเนาะครับพี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านมีผู้ใดโชคดีนะครับเมื่อวานนี้ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องผู้ที่โชคดีเด้อครับแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องผู้ที่พลาดหวังในเมื่อวานนี้ครับกล่าวใหม่ครับ จังได้ก็เริ่มต้นใหม่อยู่เพราะปานนั้นเนาะครับพี่น้องครับ เอาตามพศมาครับ เมื่อนี้พระอาจารย์เพิ่นสี จุดธูปขอต่อหวด จากปู่ฤาษีบุญมีครับ ขอย่ำได้ออกย่ำนั่นครับปู่ฤาษี012ก็ถูกมาแล้วครับ75ก็ถูกมาแล้ว42ก็ถูกมาแล้วขอจากปู่ฤาษีบุญมีครับ เมื่อนี้จะได้แนวทางตัวใดเขามาเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้องครับ กราบนมัสการครับอาจารย์
สาธุสาธุ
โอ้พูดถึงตัวเลขแนวทางเขาครับเขาแน่นอนอาจารย์เนาะเมื่อวานนี้เนาะ
ครับ <laughs> เออ
โอ้ย เขาจนว่าแตกจนว่ามีหม่องเย็บขันแม่นเว้าขันแม่นนักมวยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่น เออ
อาจารย์โชคหมานบ่ครับสำหรับ
ก็ ก็โชคหมานอยู่ ก็สิบ่ถือแต่ผู้เพิ่นบ่ซื้อนั่นล่ะ
อันสิเว้าแล้วบ่ถึงแต่คนนอนหลับบ่อาจารย์
เออเพิ่น <laughs> บ่ถือแต่ผู้เพิ่นบ่ซื้อ
อันซื้อนี่มันถือแล้วเนาะอาจารย์เพราะเลขมันบ่หลายโตเนาะอาจารย์เนาะ
ซื้อแล้วมันถือโลด แม่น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 
เบิ่งสถิติก่อนก็ได้เด้อพี่น้องนี่สถิติ นี่แหละสถิติงวดที่ผ่านมาครับที่วงกลมให้อยู่นี่ครับ70ครับรัฐบาลไทย1 เมษายนครับ ว่ามันดราม่าเด้อครับถืออีหลีครับพี่น้องครับ
ติดตามทางช่องไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ก็ที่ผู้ใดติดตามทางช่องก็เห็นนี่ดอกมายามใดก็เว้ากันซุมื้
เห็นเว้ากันซุมื้อเนาะอาจารย์เนาะ
อซุมื้อ เว้ากันซุมื้อ
แนวทางรัฐบาลไทยครับ
ว่ารัฐบาลเลขใหญ่ก็ยังคือเก่ายังคือเก่าก็ได้เว้ากันซุมื้ออยู่
บอกว่าบ่มีเปลี่ยนบ่มีเปลี่ยนเนาะอาจารย์เนาะเว้าคักอยู่
บ่มีเปลี่ยน
อันนี้เป็นตัวอย่างเด้อครับพี่น้องตัวอย่าง
อืม
เอาให้เบิ่งว่าเดี๋ยวพี่น้องบางคนก็สิบ่เห็นเนาะว่า ผู้เขามาทีหลังก็สิบ่เห็น
อืม
นี่แหละครับตัวอย่างงวดที่ผ่านมาครับ เข้าอีหลีครับ เข้าคักเข้าแน่ เลขความฝันของพระอาจารย์
อืม
แต่ว่างวดนี้บ่ทันฝันแม่นบ่อาจารย์
บ่ยังนิ่งๆอยู่
ยังนิ่งๆอยู่
เมื่อคืนก็มีแต่นอนเป็นม่อนๆสำบายใจไป
แต่ว่าก็สบายใจแม่นบ่อาจารย์
สำบายใจ
แสดงว่า
อืม
มันม่วนเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยมาติดใจแต่ความฝันมื้อสุดท้ายล่ะ ฝันว่าเขาเจ้าห่อทองมาถวายหยุมขึ้นวางลงดังสวงสวงโอ้ย
ก็ฝันดีมาตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นงวดนึงหันฝันดีมาตลอดเด้งวดนึงหัน อืม
ฝันเป็นตาหุ่งแต่เฮี้ยงอีหลีเนาะวัดเฮาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่นมีฮอดเทวดาลงมากราบย่า เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าเป็นคนพื้นที่นี่ล่ะแต่สมัยแต่กี้สมัยเก่าสมัยก่อน ว่าเบิดบุญอยู่นี่ขึ้นไป ใช้อิหยังอยู่เทิงเทิงเบิดแล้วแล้วก็เกิดเป็นเทวดาก็เลยคิดฮอดย่าก็เลยลงมากราบย่า ว่าซั่น โอ้เขาเห็นอยู่บ่พ่ออยู่ไกลน่ะ
ครับมื้อนี้
อืม
จุดธูปขอปู่ฤาษีบุญมีเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ต่องวดแล้วก็ ขอต่องวดก็คือขอเที่ยเดียวแล้วเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เทื่อเดียวแล้วเลยน่ะอืม
อ.วัดดงนาเพลิน
มันก็เป็นจั่งบุญนี่เด้
ครับ
สุดใดของมาทายก็ได้เลขสุดเดียวหนึ่งหั่นเนาะ
ครับเลขบ่หลาย
อืม กล้าพารวยก็มาอยู่เนาะ
ครับมา
อืม
มื้อนี้จุดธูปขอปู่ฤาษีบุญมีเพราะว่า
อืม
ปู่ฤาษีบุญมีนี่ บ่พลาดจักเที่ยที่จุดมา
อืม
วันที่16ที่งวดที่มาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น วันที่16
ธูปขอปู่ฤาษีบุญมีนี่คันต่องวดนี่ห้วย
อืม
ปวงปังแล้วเด้อ
อืม เมื่อหนึ่งหันก็ได้409เนาะ โอ้ใครยังศูนย์ก็อยู่ถึงหลักอยู่เนาะงวดหนึ่งหันเนาะ
ครับครับอยู่ถึกหลัก
อืม เอาแบบได้แล้วฮะ
ได้แล้วเด้อบาดนี้
มันก็เลียวเห็นเนาะ
มาแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้มาแล้วมาแล้วเลขธูปปู่ฤาษีบุญมีก็ได้ครับ
เออ แม่นเลขถูกปู่ฤาษี
อาจารย์เพิ่น้
โอ
จุดธูปอธิษฐานขอต่องวดให้แล้วครับพี่น้องครับ ขอต่องวดให้แล้ว เน้นๆเลย
แยกให้เขาเจ้าจังหน่อยแหน่
ครับ
<laughs> เออ
งามสันตัวบานเนี่ยอาจารย์
อืม โอ้หกเกียรนี่ก็งามอยู่เนาะ
ครับ
อืม อืม
ตอนนี้
อืม เอาถ่ายเนี่ยบัด ถ่ายแต่เบิ่งหน่อย
ได้แล้วได้แล้วครับพี่น้อง FC เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เลขธูปปู่ฤาษีบุญมีครับ
ห่วยคือลมแห้งคือซ้ำหน่อยนึงก็ได้ เปิดให้แมวถ้ามันเย็น
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับ
อืม
ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย โอ้
<laughs>
เอาพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อครับ ขอต่องวดปู่ฤาษีบุญมีครับ671ครับ671ปู่ฤาษีบุญมีนี่คันต่องวดนี่บ่มีพลาดครับพี่น้องครับพศเคยมาขอถ้าพี่น้องจำได้งวด012ก็ตรงๆครับงวดนี้ก็บ่แน่ครับ671หรือ176นี่เป็นเลขงามคือกันครับพี่น้องครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้ก็เลขธูปก็ได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
671
671โอ้งามนี่ 67 6 67 61อย่าลืมเด้อ6761
เป็นเลขงามเนาะอาจารย์เนาะ ครับ อันนี้ต่องวดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ต่องวดแล้วก็คิดว่า คันต่องวดแล้วก็ส่วนมากก็สิอยู่หรือเนาะอาจารย์เนาะแต่เก่า
แม่นต่องวดก็อยู่
สิอยู่โลด ท้ายคลิปแล้วอาจารย์มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมก็นิมนต์เด้อครับ
ก็สิ ฝากญาติโยมเรื่องน้ำอยู่น้ำกินอยู่วัดวาอารามเฮานี่ล่ะ
ครับ
มันน้ำ ดูดขึ้นมาน้ำเปล่าน้ำบ่อก็มันก็กินบ่ได้คือเก่าสมัยซุมื้อนี้เนาะ
ครับ
น้ำกินก็ต้องก็อยู่ร้านค้าไง
ครับ
น้ำกินเฮาก็อยากลดลงแล้ว นั่นก็เป็นงาน ก็ขอบุญขอบคุณผู้เขาเจ้าโอนปัจจัยมา
ครับ
ให้ซื้อใส่งานเนาะ
ครับผม
กับผู้เพิ่นโอนปัจจัยมา บวชพระนำกัน
ครับ ครับก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องเพิ่นสุผู้สุคนเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ครับยังอยากได้น้ำกินหลายเด้อ
ครับก็ที่ขาดอีหลีก็คือน้ำดื่มเนาะเพราะมันดื่มซุมื้อกินซุมื้อเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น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 
ท้ายคลิปแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีบุญมี อ.วัดดงนาเพลินครับจุดขอปู่ฤาษีบุญมีต่องวดครับ เลขปู่ฤาษีบุญมีถ้าจุดต่องวดย่ามใดก็มักสีปังย่ามนั่นเด้อพี่น้องครับ เมื่อนี้พศก็เดินทางมากราบนมัสการท่านแล้วก็จุดธูปครับให้อาจารย์เพิ่นจุดให้ครับ ได้671ครับตัดออกมาก็มี67 61 71ครับ เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับมักชอบก็จังนำไปลงทุนครับ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านครับพี่น้องครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับโชคดีครับสวัสดีครับ